ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทย ของแม่ยายนงเนาะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง ครับ ครับมื้อวันที่สองเนาะพี่น้องสองมกราคมหกเก้า ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หก ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของแม่ยายนงงวดที่ผ่านมาการหลุดได้พี่น้องเด้อ นี่นะครับ สองมกราคมสองห้าหกเก้ารัฐบาลไทยแม่ยายนง บนล่างวิ่งเก้ากับสามเนาะพี่น้องเนาะ บ่มาจักตัวได้พี่น้องเก้ากับสาม ครับ เอาวันนี้โค้งสุดท้ายให้มาตัวเดียวเชียนเชียนพี่น้อง ครับ ก็เตรียมพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายท้ายสุดนะพี่น้อง บนล่างนะพี่น้อง วิ่ง สามตัวเดียวนะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้านะครับ สามสี่ สามห้า สามหกนะครับ ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เน้นเด้อพี่น้องเด้อ เอามักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมักสามหยังแต่ว่าบัดนี้เพิ่นมีเลขมักส่วนตัว กันไว้ได้อพี่น้อง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนำนะพี่น้อง ครับ ครับสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะสิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้ารัฐบาลไทยแม่ยายนง บนล่างวิ่งสามตัวเดียวพี่น้อง ครับสามศูนย์สามหนึ่งสามเก้า สามสี่สามห้าสามหกชอบส่วนตัวอีกตัวหนึ่งขึ้นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ฮะเบิ่งใบพี่น้องเป็นแนวทางน้ำกัน นะครับ ครับพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปังนะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อพอ พอเพชรส่งมาให้พี่น้อง นี่ครับ วิ่งสามตัวเดียว สามศูนย์สามหนึ่งสามเก้า สามสี่สามห้าสามหก เลขมักหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกเก้ายายนง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน แต่ว่าที่สำคัญก็อย่าลืมพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่ยายนงหลายๆ ครับที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม